ประสบการณ์เที่ยวกรุงเทพครั้งนี้จะไม่มีวันลืม เรียบร้อยค่ะ จ๊อดแฟร์ กูเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นนักประสบภัยเนี่ย ว้าว very good โอ้ว้าว โอ้เย่ และแล้วฝนก็หยุดตกนะครับทุกคน งั้นวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เที่ยวจ๊อดแฟร์ในงบ ห้าร้อย บาท
ปริญญาไม่มี แต่มี แต่หิ
เทวดาฟ้าดินเขาก็คงแบบเห็นใจแหละ เลยทำให้ฝนหยุด ตอนแรกคือฝนตกหนักจนแบบมันเดินไม่ได้ต้องไปหลบในเซ็นทรัลนะทุกคน ตอนนี้คือ คนเยอะมาก หาอะไรกินดีกว่า ร้านแรกจ้ะ ร้านเคฟเย็น
อ่านไม่ออกอะ
นี่ไง
เมนู
A and A โอเค thank you เป็นร้านเคฟแล้วก็มีไอติม
อันนี้ก็จะเป็นกล้วย
ให้เขาอ่านให้อ่านเมนูให้เราฟังสิ ของฝรั่ง เราอ่านภาษาไทยพอละ
นี่ค่ะ เป็นท็อปปิ้ง
อะไร เดี๋ยวเราชิมกันเลย นะ อืม อร่อย ดูดิ อืม ไม่ทันหมดเลยค่ะ ตกอีกแล้ว แต่ตกเบาลง ไม่ย่อท้อหรอกนะคะ เพราะว่า จะกิน
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์
นี่ครับ
เผ็ดน้อยกลางมากคะ
เผ็ดกลางครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้ซื้อไปเจ็ดสิบห้าบาท นี่แล้วเขาก็จะให้เป็นเหมือนบัตรคิวด้วยนะ ร้านเขาก็ใหญ่อยู่ สั่งเขาเผ็ดกลาง ก็ สภาพมันก็เหมือนหม่าล่าทั่วไป แต่ก็ของเขาก็มีขายเยอะนะในร้านนะ เดี๋ยวเราจะชิมเป็น เป็นปลาหมึกดีกว่า ไม้นี้ราคายี่สิบบาท ก็โอเคอยู่นะครับ เราไปชิมกัน ชิมแบบว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม ดูดิ ถ้าคนไม่กินเผ็ดนี่คือกินไม่ได้นะ พริกเขาแบบโรยมาแบบว่า มันเริ่มเผ็ดชาแล้ว อืม อันนี้อร่อยมาก มึง เผ็ดมาก อันนี้ไม่ใช่แบบว่าฝนตกนะเหงื่อ เผ็ดจริงตอนแรกเหมือนแบบเหมือนหม่าล่าทั่วไปตอนนี้คือไม่เหมือนละ ร้านนี้อร่อยมากในกรุงเทพ แล้วก็เผ็ด ดูดิ
ลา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 
อันนี้ขายยังไงอะครับพี่ตามป้ายเลยเหรอใช่ไหม
เจ็ดตัวร้อยนะคะของผมมีเจ็ดนะค่ะ
เป็นหอยอะไรนะพี่
เป็นหอยเชลล์ค่ะ
หอยเซลล์หอยเชลล์ หอยเชลล์อบชีส พี่แนะนำอันไหนอร่อยอ่ะหนูเอาอันนี้อันนี้อันนึง อันนี้เป็นซอสอะไรอะครับ
หัวหอมนะคะ
อ๋อเอาอันนี้เอาอันนี้ด้วยครับ แล้วก็เอาเป็นซอสไข่เค็มอีกหนึ่งชิ้นครับผม อืมเป็นร้านหอยเชลล์ ย่างชีสทุกคน นี่ได้มาแล้วสามอันสี่สิบห้าบาทนะทุกคนอันเนี้ย คือน่ากินมาก นี่เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะครับ เรามาชิมกันดีกว่า ซื้อมาสามอัน ตัวละสิบห้าบาทมีรส รสไข่เค็มมีชีสแล้วก็มีซอสหัวหอมมาชิมไข่เค็มก่อนดีกว่า ชิมน้ำจิ้มก่อน เฮ้ยน้ำจิ้ม จิ้มอะไรอยู่เด้อเด้อเด้อ เขากินยังไงอ๋ออุ้ยมันเอาออกง่ายอะเนี่ย อืม ต่อไปมากิน กินซอสหัวหอมนะครับ ไข่เค็มเมื่อกี้อร่อยมาก ซอสหัวหอมมันจะออกแบบว่าเค็มๆอ่ะ ไข่เค็มเมื่อกี้อร่อยกว่าเพราะว่ามัน feel นัวๆเนาะ อืม แล้วก็เหลืออีกอันนึง เป็นชีส นี่น่าจะหาแบบกินได้ทั่วไป อันนี้อาจจะตักตักยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นชีสนะครับ แล้วก็มันก็เบาร้อนไปแล้วมันก็เลยแบบว่า อาจจะแบบตักยาก อืม อืม นัวมาก นัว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  เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจช็อปที่จ๊อดแฟร์ คืออีที่จอร์ดจ๊อดแฟร์ที่อยากไปมันอีกจ๊อดแฟร์หนึ่งคือจ๊อดแฟร์แดนแดนเนรมิตแต่แท็กซี่พามาจ๊อดแฟร์นี้ หลังเซ็นทรัลปิ่นเกล้า หลังเซ็นทรัลพระรามเก้า โอเคก็จบแล้วนะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าเราต้องไปหาซื้อยาก่อนน่าจะไม่สบาย วันนี้ไปบ๊ายบาย